สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเออสมเด็จพระราชมุนี สามิรามคุณุมาจารย์ หรือที่เรารู้จักกันในนามหลวงปู่ทวดนะครับ จากข้อมูลทั้งเอ่อบันทึกประวัติศาสตร์ แล้วก็ตำนานความเชื่อที่สืบทอดกันมานานมาก
ค่ะ สี่ร้อย กว่าปีเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจพระธรารบนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น ทั้งเรื่องตามหลักฐานแล้วก็ตำนานดัง ๆ อย่างเอ่อเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งมันผสานกันอยู่น่าสนใจมากครับ
อืม จริงค่ะ ความศรัทธาที่ยาวนานขนาดนี้มันสะท้อนความผูกพันนะคะ ระหว่างความเชื่อวิถีชีวิต แล้วก็เอ่อการหาที่พึ่งทางใจของคนไทยเรา
เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ หลวงปู่ทวดหรือชื่อเดิมคือปู เกิดเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ ที่สงขลา
ใช่ครับ ในครอบครัวชาวบ้านธรรมดา แต่ก็มีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ตั้งแต่เด็กเลย คือเรื่องงูจงอางใหญ่ที่ทางใต้เรียกงูบงหลา มาขดรอบเปล
อ๋อค่ะ แต่ไม่ทำร้าย
ไม่ทำร้ายครับ แถมทิ้งเมือกไว้กลายเป็นลูกแก้วคู่บารมี เรื่องนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งูในความเชื่อพุทธเนี่ยเอ่อมักจะเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ธรรมะ ส่วนลูกแก้วก็คือสัญลักษณ์ของปัญญาความบริสุทธิ์ มันบ่งบอกถึงบุญญาธิการพิเศษมาแต่กำเนิดเลยค่ะ แล้วเรื่องที่เศรษฐีปานต้องคืนลูกแก้ว แล้วก็ปลดหนี้ให้เนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำพลังบารมี
อ๋อครับ เข้าใจเลย พอบอกว่าบารมีเปลี่ยนชะตาได้ พออายุเจ็ดขวบท่านก็เริ่มเรียนหนังสือแล้วที่วัดกุฏิหลวง
ค่ะ กับสมภารจวง
แล้วก็บวชเป็นสามเณรตอนอายุ สิบห้า จากนั้นก็ไปเรียนต่อที่นครศรีธรรมราชที่วัดเสมาเมือง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนครเป็นศูนย์กลางการศึกษาสำคัญทางใต้เลยนะคะ แล้วที่วัดเสมาเมืองนี่เอง ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้ฉายาราโมธรรมิโก หรือที่เรียกกันติดปากว่าเจ้าสามิราม
ครับ ท่านก็ศึกษาจนแตกฉาน มีเรื่องเล่าว่าทรงอภิญญาด้วย
ค่ะ มีความสามารถพิเศษทางจิต
ทีนี้พอศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้ว ท่านก็เดินทางเข้าเอ่อกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจตอนนั้น การเดินทางครั้งนี้แหละครับ ที่เป็นจุดกำเนิดตำนานที่ดังที่สุดเลย
เหยียบน้ำทะเลจืดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านนั่งเรือสำเภาไปแล้วเจอพายุ น้ำจืดหมด ลูกเรือก็โทษว่าเป็นเพราะท่าน
อือหือ
แต่ท่านกลับแสดงอภินิหารจุ่มเท้าซ้ายลงทะเล
ค่ะ
น้ำตรงนั้นกลายเป็นน้ำจืด ให้ลูกเรือดื่มได้
เนี่ยแหละค่ะ ที่มาของชื่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่เรารู้จักกันดี เป็นการแสดงเมตตาแล้วก็อานุภาพนะคะ ช่วยคนให้พ้นภัย เรื่องนี้ก็เลยเอ่อดังไปถึงอยุธยาก่อนท่านจะไปถึงอีก
พอถึงอยุธยา ท่านก็ไปพำนักที่วัดแค หรือบางตำราก็ว่าวัดอื่น แต่ชื่อเสียงท่านก็ดังมากอยู่แล้ว จนมีเหตุการณ์สำคัญในราชสำนัก สมัยพระเอกาทศรสที่ท่านไขปริศนาธรรมจากทูตลังกาได้
อ๋อ เรื่องเรียงอักษรทองคำในบาทใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่องนั้นแหละครับทำให้สยามไม่เสียหน้า การที่ราชสำนักยอมรับนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ การได้รับการยอมรับจากศูนย์กลางอำนาจสูงสุดเนี่ย แสดงถึงปัญญา ความสามารถทางธรรมที่เด่นชัดมาก แล้วก็เป็นฐานให้สมเด็จพระเอกาทศรสทรงพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณุปจารย์
เป็นการยกย่องอย่างสูงเลยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็กลับภาคใต้
ค่ะ กลับไปบูรณะวัด
หลักๆก็คือวัดพะโคะที่สงขลา บ้านเกิดท่าน สร้างพระมหาธาตุเจดีย์ที่เชื่อกันว่ามีรอยพระพุทธบาทกับลูกแก้วอยู่
ค่ะ แล้วอีกวัดที่สำคัญมากๆเลยก็คือวัดช้างให้ที่ปัตตานี ท่านมีบทบาทบูรณะวัด หรืออาจจะเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก แล้วที่นี่ก็กลายเป็นศูนย์กลางความศรัทธาหลักต่อมา
ครับ เป็นที่ประดิษฐานอัฐิ แล้วก็เป็นที่สร้างพระเครื่องรุ่นดัง ๆ ด้วย
การมีศูนย์กลางสองแห่ง ทั้งวัดพะโคะ วัดช้างให้ ก็ช่วยให้บารมีท่านครอบคลุมภาคใต้เลยนะคะ แล้วก็แสดงถึงความเป็นผู้นำคณะสงฆ์ด้วย
ในช่วงท้ายของชีวิต มีข้อมูลว่าท่านก็จำพรรษา เอ่อ สลับไปมาระหว่างสองวัดนี้
ค่ะ ก่อนมรณภาพท่านสั่งเสียไว้ให้นำร่างกลับไปฌาปนกิจที่วัดช้างให้ แล้วก็พยากรณ์ว่าวัดจะเจริญ
ท่านมรณภาพปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ที่เมืองไซบุรี อายุประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย พรรษา
การมรณภาพที่ไซบุรีก็อาจจะสะท้อนความสัมพันธ์ในภูมิภาคแถบนั้นนะคะ แล้วการกำหนดให้ฌาปนกิจที่วัดช้างให้ ก็เหมือนเป็นการวางรากฐานให้วัดนี้เป็นศูนย์กลางสืบทอดบารมีท่านจริงๆ
มันถึงมรดกในปัจจุบัน สิ่งที่คนนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยก็คือเรื่องพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าเยอะมากจากคนที่บูชาท่านแล้วรอดพ้นอุบัติเหตุภัยอันตรายต่างๆ
วัตถุมงคลโดยเฉพาะรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ของวัดช้างให้ที่พระอาจารย์ทิมสร้าง เนื้อว่านนี่ถือเป็นตำนานเลย
ค่ะ หายาก มีราคาสูง เชื่อกันว่าพุทธคุณเด่นทั้งแคล้วคลาดเมตตามหานิยม
นอกจากพระเครื่องแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งวัดช้างให้ วัดพระโคะ หรือรูปหล่อองค์ใหญ่ๆที่สร้างตามที่ต่างๆ ก็เป็นศูนย์รวมศรัทธา
สรุปง่ายๆก็คือ มรดกของท่านเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยสามอย่าง คือ หนึ่ง เรื่องราว ตำนาน สอง วัตถุมงคลที่เป็นตัวแทน และ สาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การผสมผสานการระหว่างคุณธรรมที่จับต้องได้กับพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยทำให้คนศรัทธาท่านอย่างมั่นคงมาตลอด
ครับ หลวงปู่ทวดจึงเป็นมากกว่าพระเกจิ แต่เป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการมาก ทั้งความรู้ปฏิบัติ สร้างวัด แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจ
แต่มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือถึงแม้เรื่องปาฏิหาริย์วัตถุมงคลจะดังมาก แต่แก่นคำสอนจริง ๆ ที่ท่านยึดถือ ก็คือหลักธรรมในพุทธศาสนานี้แหละค่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตา การไม่ยึดมั่น การเจริญสติ อันเนี้ยคือมรดกทางปัญญาที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน
อืมเป็นประเด็นที่ดีมากครับ และนี่ก็เป็นข้อคิดทิ้งท้ายให้เราลองไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่บุคคลที่มีทั้งประวัติศาสตร์จริง และเรื่องราวปาฏิหาริย์ความเชื่ออย่างหลวงปู่ทวด ยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธาที่เข้มแข็งมากในยุคนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับความต้องการทางจิตวิญญาณของคนในปัจจุบันบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ แล้วสมดุลระหว่างการหาที่พึ่งเพื่อความคุ้มครอง กับการเข้าถึงแก่นธรรมจริง ๆ เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับศรัทธาในยุคสมัยของเราได้บ้าง